เป็นเหตุให้ต้องเปิดมือถือ ช่วยถือตรงนี้ โอ้ สวยมากว้ายมีตังเก่าด้วย เขียนว่าอะไร
เอาให้
เขียนว่าอะไร ไปอ่าน ภาษาอะไร
ภาษาอะไร
พระสวยมากค่ะ โก้ดูนี่
เมียนมา เมียนมาครับ
อ๋อที่เมียนมาเอาไปปล้นไปตอนนั้นเหรอ ใช่ที่เห็นตามประวัติที่ไปยึดคืนมาเปล่า เมียนมาแน่นอนคำแปลภาษาว่าไง ตามประวัติที่ว่า พม่าได้ ปล้นไป แล้วก็ทหารไปยึดมาคืนได้ส่วนหนึ่งนะ ถึงได้เกิดภัยพิบัติต่างๆ อันนี้เวลาของมือถือนี่ ขึ้น เวลาเท่าไหร่
5 ทุ่ม 7 นาที
5 ทุ่ม 7 นาที วันที่
28 ครับ
28 ผอ.เป็นเหตุให้ผอ.เปิดป่านนี้นะผอ.เพิ่งทานยา2 เม็ดนะคะเพราะว่าพักผ่อนน้อยเมื่อวาน คือเต็มไปด้วยบุญก็เลยบอกว่าเปิดหีบเติมพลังแล้วกัน เป็นเหตุให้เปิดรอบดึกอันนี้เป็นเนื้องาช้างหมดเลยนะ ลองเปิดจอหน่อยลูก เนี่ยค่ะเนื้อสวยมาก พระแกร่งมาก มันถ่ายตรงๆ สวยมากอันนี้ เนื้อสวยมาก เดี๋ยวผอ.จะถ่ายภาพนิ่งนะลูก เนี่ยพระสวยมาก หนูลองเอาขึ้นจอ มีเลขด้วยเหรอ ไอ้อันนี้ดูหวยอ่ะ
นี่ครับ
<laughs> อย่าให้ดูเยอะเดี๋ยวเล่นหวยกันเยอะ อันเนี้ยหีบอะสมัยก่อนอะมีกุญแจ กุญแจเริ่มไม่มีก็แต่ตอนที่ มันมาหลายยุคของคนนะ แต่ยุคหนึ่งที่พม่าปล้นไปอะ แล้วทหารไทยไปยึดกลับมาได้ ที่พม่านึกว่าสมบัติอะ สมบัติอะ นึกว่าเงินทอง สวยมาก เก่ามากวัดเกตอะสวยมาก ขึ้นจอวัดเกตนะ
โอเค
วัดเกตสวยมากตอนนี้ช่วงเวลา 5 ทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนของวันที่เช้ามาจะ29แล้วนะคะ อันนี้แสงไม่ค่อยชัดแต่พระชุดนี้ของวัดระฆังโดยตรงเลยค่ะ สร้างโดยวัดระฆังโดยตรงพิมพ์สวยมากแล้วก็พิมพ์ใหญ่เกล็ด ทะลุซุ้มแบบเข็มเลยนะคะ พระมีประวัติเลยหีบนี้ พิมพ์หายากหายากพิมพ์สวยพุทธศิลป์งดงาม อันนี้ของวัดระฆังโดยตรงนะคะ ชุดนี้20 องค์ 10,000 บาททำบุญนะคะ ตอนนี้เรารอรับพี่เนนอยู่นะคะเพราะพี่เนนจะต้องมาพักค้างที่ คฤหาสน์นะคะเดินทางมาจากต่างจังหวัด ทุกคนสามารถร่วมบุญได้ยังมีค่าใช้จ่าย ในการบวชเนนอีกเยอะจนกว่าจะ เสร็จสิ้น9 วันนะคะ เนนบวชอยู่9 วันนะคะ เราต้องมีค่าใช้จ่ายด้วยถือว่าผอ.ไม่รับบริจาค แต่ผอ.จะแลกเปลี่ยนโดยการให้พระแท้ในราคา ที่ถูกมากองค์เดียวก็ยังเล่นหลักล้านแต่ของผอ.ฟ้าถ้า20 องค์ในชุดนี้20 องค์อยู่ที่ 10,000 บาท ถ้า10 องค์แบ่งครึ่งก็ 5,000 บาทนี่คือกรณีพิเศษในช่วง ที่กุศลใหญ่นะคะ พระแกร่งมากที่ของวัดระฆังนะคะ สวยมาก